ครับ สวัสดีครับ เรามาส่งลาย graphic design เลยนะครับ สิงโตไฟ ตามแบบฉบับเลยนี่ครับ ลูกค้าต้องการ ไม่มี ฟิวชั่นอะไรเกี่ยวกับพวกนี้นะครับ ลายล้วนๆเลยครับ รายละเอียดอย่างนี้ครับ สิงโตไฟนะฮะ ถังน้ำมันนะครับปีเนียมนะครับ ทรงเดิมของทางร้าน ก็จะได้ประมาณนี้ อ่าดูดีๆ สิงโตไฟรายละเอียดค่อนข้างสูงครับ นี่นะครับ นี่ก็คือ ครับ ท้ายครับ ท้ายตัวนี้เป็นตัวที่แคบเข้านะครับ เป็นตัวซิ่งนะครับ ตัวงานซิ่งงานรถแข่งหรือว่าวิ่งทริปก็ได้ ดูเรียวสวยงามและมีทรงอยู่เป็นเอกลักษณ์ของตัวมันอยู่ครับ งานจะเป็นลักษณะนี้ครับ airbrush paint สีอย่าได้งานแบบฉบับของตัวเองตามสไตล์ของตัวเอง คุณจะทำธุรกิจอะไร คุณจะใส่รูปอะไร คุณอยากได้แบบไหน ติดต่อมาได้ครับร้านเคคัลเลอร์นะครับ เราจัดให้ได้นะครับ ทั้ง body แต่งและ body เดิม สนใจแบบไหนก็สั่งมาแล้วกันครับ ตามชอบเลย โอเคครับ ครับสวัสดีครับ